สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับเกี๊ยวซ่าของโออิชินะครับที่เขาขายที่เซเว่นนะครับตัวนี้เป็นเกี๊ยวซ่าหมูไก่สาหร่ายวากาเบะนะครับก็สาเหตุที่ซื้อมาเพราะว่าสาหร่ายวากาเบะนี่นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาชิมนะครับว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงตัวนี้เขาแถมมาด้วยนะครับว่าซอสซีฟู้ดวาซาบินะครับเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันด้วยเพราะว่าปกติของไทยเนาะซีฟู้ดธรรมดาแค่นั้นเองแต่ก่อนกินเราต้องอ่านส่วนประกอบก่อนนะครับในตัวนี้ส่วนประกอบมันเขียนว่านะครับเป็นแป้งแผ่นนะครับ 21% หมู 16% นะครับ ผัก 15% ไก่ 13% เครื่องปรุงรส 9% นะครับ และซอสซีฟู้ดวาซาบิ 8% แล้วก็สาหร่ายวากาเบะ 6% นะครับ โอเคครับ มาแกะกันเลย ตัวนี้ราคา 32 บาทนะครับ ตัวนี้ตืดนะครับ แกะออกมานะครับ เป็นช่องช่องช่องอย่างเงี้ย ก็จะได้เกี๊ยวซ่ามาทั้งหมด 1 2 3 4 5 นะครับ เดี๋ยวก่อน 5 หาร 6 5 6 30 มัน 32 บาท 6 บาทนิดๆ แล้วก็มีตัวนี้มานะครับกับ น้ำจิ้มซีฟู้ดโอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันเลยนะครับปึ๊บอย่างแรกอาจจิ้มมาให้ดู นี่เห็นไหมก็จะเห็นสีเขียวนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นลักษณะของสาหร่ายวากาเบะแหละพี่อันทาย คราวนี้ดมกลิ่น ก็เหมือนกับกลิ่น เกี๊ยวซ่าหมูทั่วไปนะครับ ในเรื่องของกลิ่นไม่มีอะไรแตกต่างจากเกี๊ยวซ่าหมู คราวนี้ชิมรสชาติ ระหว่างกินแล้วก็แกะนี้รอ ได้อยู่ได้อยู่ คือ มันมีรสชาติของความเป็นสาหร่ายวากาเบะออกมานะครับ ก็จะได้รสชาติแบบหนึ่งคืออย่างแรกก็คือว่า แป้งเนี่ย ใช้ได้ แต่ว่าไม่ถึงกับนุ่มนะ เพราะว่าต้องเข้าใจแล้วยอมรับกันตรงๆนะครับว่าตัวนี้มันผ่านกระบวนการของไมโครเวฟดังนั้นถ้าเกิดคุณผ่านอะไรของกระบวนการที่เป็นไมโครเวฟเนี่ยแป้งมันจะไม่นุ่มสู้การนึ่งไม่ได้การนึ่งจะทำให้แป้งนุ่มที่สุด และก็อย่างหนึ่งก็คือ หมูอ่ะ เกี๊ยวซ่าความเป็นหมูผสมไก่มันทำให้แบบความอร่อยของเกี๊ยวซ่าแบบไปไม่ถึงขั้นนะครับเพราะถ้าเกิดเกี๊ยวซ่าให้เรากินกันจริงๆอ่ะส่วนมากเป็นเกี๊ยวซ่าหมูพอมันมีเนื้อไก่ออกมาผสมมันก็แบบ รสชาติรู้สึกของความเป็นหมูน้อยลงนะครับสำหรับคนที่ติดรสชาติในเกรดสูงๆนะเพราะเกรดสูงๆก็จะแบบเป็นเกี๊ยวซ่าหมูไปเลยนะครับคราวนี้เรามากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดดูนะครับว่าเฮ้ยมันจะเป็นยังไงบ้างเพราะมันเป็นซีฟู้ดวาซาบินะครับ แต่พูดตรงนะดมกลิ่นเนี่ยวาซาบิ ถ้าไม่ออกอ่ะโอเคคราวนี้มาจิ้มรสชาติด้วยกันว่าเฮ้ยถ้ากินคู่กันเนี่ยมันจะเข้ากันไหม ถือว่าเข้ากันอยู่นะครับ ก็คือว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาเนี่ย พูดตรงๆนะ 90% เนี่ย เป็นรสชาติซีฟู้ดของไทย อีก 10% นะครับ มีรสชาติของวาซาบิออกมา ดังนั้นเนี่ยมันจะรู้สึกสว่าง แล้วก็แบบรู้สึกแบบขึ้นจมูกนิดนึง มันไม่ใช่เป็นแบบของญี่ปุ่น หรือว่าของไทยมาผสมกันแบบ 50 50% นะครับ แต่ว่ายังคง base หลักเพื่อตอบรสชาติของคนไทยอยู่ โอเคครับ ก็ถือว่าทำใช้ได้นะครับ คุ้มกับราคา 32 บาทอยู่ คือถ้าเกิดคุณ มันจะมีข้อเสียนิดนึงของคนนี้ก็คือมันเป็นเกี๊ยวที่ผ่านการเวฟแบบมันงั้นแป้งมันจะไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่ มันจะออกแข็งนิดนึง เพราะถ้าเกิดใครซื้อมานะครับ ต้องการให้นุ่มนะ มันก็มีวิธีนะครับ คือคุณเอาไปนึ่งนะครับ แต่ว่าพี่อันซื้อที่เซเว่นนะเพราะความสะดวกนะ มันก็ต้องใช้การเวฟอ่ะ มันก็เลยแบบ แป้งมันแข็งมานิดนึง แต่โดยรวมนะครับถ้าเกิดเทียบกับราคาเนี่ยมันถือว่าผ่านอยู่ครับผม ก็ได้รสชาติสาหร่ายวากาเบะมานิดนึงก็แบบ มันทำให้สีสันการมีการกินเกี๊ยวซ่าของเราเนี่ยเฮ้ยมันดูมีมิติมากขึ้นบวกกับซอสซีฟู้ดนะครับทำให้มันมิติมากขึ้นเพราะมันเวลากินเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้มีซีฟู้ดอย่างเดียวมีรสชาติของความสว่างและขึ้นจมูกมาของวาซาบิด้วยโอเคครับถ้าขอจบคลิปนี้ไปในเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับ